บ่เบิ่งล่ะอยู่กับลม คือเขียวขึ้นไปเพศตึกมันก็คนตายตัวนี้ก็ได้ย่ำจุดนี้ท่านเดียว มันยังอยู่ในหีบนั่นคือเลี้ยงดีแท้รักษาจักปีจักเดือนแล้ว แนวเลี้ยงแนวเกียจักตัวไหนบัดอาหารใจว่าท่านบ่ได้ซื้อจักบาทซ้ำ หันพ่อพากันเบิ่ง อ๋อกันว่ามีลมกันใจอยู่ได้ เป็นว่าเบิ่งหลายนี่เอา ถามก็ไปแม่ เป็นยังบ่เบิ่งล่ะอยู่กับลม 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 คือเขียวขึ้นไปเพศตึกมันก็คนตายตัวนี้ก็ได้ย่ำจุดนี้ท่านเดียว มันยังอยู่ในหีบนั่นคือเลี้ยงดีแท้รักษาจักปีจักเดือนแล้ว แนวเลี้ยงแนวเกียจักตัวไหนบัดอาหารใจว่าท่านบ่ได้ซื้อจักบาทซ้ำ หันพ่อพากันเบิ่ง อ๋อกันว่ามีลมกันใจอยู่ได้